เราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงามคือการที่เราต้องเดินไปต่อเติบโตเรื่อยไป
แต่ว่า Sasameyuki เราเต็มที่กันมาก แต่ว่ารู้สึกว่าจิงโจ้ก็เหมาะสมนะคะหนูว่าแล้วว่าจิงโจ้ต้องได้แน่นอน ซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้บ้างหนูเชื่อว่า Sasameyuki ต้องมาในสักวันแน่นอนค่ะ วันที่มันเป็นเวลาที่ใช่ คือช่วงที่แบบรู้ว่าตัวเองอะเลือกเพลงนี้แล้วก็แบบได้เป็น center อะไรอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็มีความหวังเล็กๆนะคะ ว่าเพลงนี้มันจะแบบทุกคนทุกกลุ่มมีความหวังหมดแหละหนูก็เลยแบบเปิดเพลงนี้บ่อยมากตอนอาบน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าเปิดฟังเล่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคือตอนฟังครั้งแรกก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นเฉยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอฟังบ่อยๆอะชอบมากเลยชอบมากก็เลยรอวันนั้นอยู่นะคะ วันที่ซาซามิจะมาอีกรอบสักวันหนึ่งนะคะเหลือเวลาอีกหลายปีอยู่3ปีมันต้องมาแหละสักวันอยากดูโปรเจกต์แต่ละทีมได้คิดอะไรกันมาบ้างโหอยากเปิดสไลด์ให้ดูตอนนี้เลยนะคะแต่ว่าอาจจะยังแบบว่าเหมือน original เขาเป็น blocking แบบ16คนแล้วหนูก็มาตัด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 ออกตัดออกแล้วก็เสริมเข้าไปบางคนแล้วก็เปลี่ยนบางคนแบบว่าขยับไม่ใช่เสริมเข้าไปสิหมายถึงว่าขยับบล็อกให้มันดูสวยมากขึ้นชอบมากงานที่แบบต้องใช้ความคิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์คือเขาเจ้าชอบบอกว่าพี่แบกมากอะไรเงี้ยพี่แบกมากเลยหนูไม่ได้แบกอะไรเลยแต่แค่หนูรู้สึกว่าที่หนูทำบล็อกให้อะตอนแรกอะลังเลอยู่ว่าจะให้คนช่วยทำดีไหมแต่มาคิดตอนที่แบบเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วอะก็เลยแบบอันนี้ในความคิดหนูนะหนูรู้สึกว่าถ้าคิดแบบเนี้ยแล้วแบบสั่งแบบให้คนในทีมแบบช่วยในระยะเวลาสั้นๆอะรู้สึกว่าดูไม่ดีอะไรสักอย่างไม่รู้หนูก็เลยแบบว่าถือโอกาสทำเองเลยถ้าแบบหนูมาตัดสินใจได้ตอนที่มันยังเหลือเวลาเนิ่นๆแบบกว่าจะส่งอะไรเงี้ยก็จะให้น้องช่วยอยู่ทุกคนเข้าใจไหมก็เลยแบบว่าเขียนบล็อกเองแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราแบบชอบใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรตรงนี้ด้วยก็เลยโอเคไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ก็เลยทำให้รู้สึกดีเหมือนกันนะแบบมีคนมาชมอะไรเงี้ยในมุมเนี้ยมันน้อยครั้งมากที่เราจะได้ทำอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบโอ๊ยขอบคุณน้องนะแต่พอน้องพูดออกมาก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยสิ่งที่เราทำมันแบบมีคนเห็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบดีใจขอบคุณนะคะจ้าคือแล้ว นี่แหละอีกงานหนึ่งที่แบบแล้วทำช่วงที่แบบมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ด้วยช่วงแบบ PR อะไรเงี้ยได้มันมีงานแบบเบื้องหลังอีกเยอะเลยที่แบบทุกคนยังไม่รู้แล้วนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะที่หนูได้ทำก็ทำสไลด์แบบแค่จัดเรียงให้แล้วก็แบบตกแต่งนิดนึงอันนี้อีกข้อหนึ่งที่ไม่ให้คนช่วยก็คืออยากให้มันเป็นธีมเดียว <laughs> ก็เลยไม่ให้คนช่วยก็เลยทำเองทำให้เองอยากให้มันแบบมีความแบบตกแต่งเป็นธีมเดียวกันถ้าสมมติให้หลายๆคนช่วยเขาก็จะแบบตกแต่งไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้คือ คือใช้อำนาจในทางมิชอบนะคะ มีตัวอย่างมาโชว์ไหมอยากเห็น คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้สวยอะไรหรอกนะทุกคนแต่ว่ามันเรียบดี คือแบบว่าหนูชอบ คือรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบค่อนข้างที่จะแอบจริงจังปะเพลงนึงเลยอ่ะ ก็เลยตกแต่งให้มันแบบเรียบๆดูง่ายนะคะ คิดว่าน่าจะดูได้สักหน้าอยู่ ชอบมากงานที่ต้องใช้แบบจินตนาการอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ เพราะว่าเป็นการโชว์สไลด์สักนิดนึงเฉยนะคะ อันนี้คือหน้าแรกหน้าแรก อะไรประมาณ อันนี้หนูเขียนไว้ด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าน้องๆเห็นคงใจฟู อยากให้แบบทีมงานรับรู้ว่าใครทำส่วนไหนบ้าง แล้วก็ให้เครดิตด้วย คิดว่าถ้าน้องเห็นก็น่าจะแบบดีใจว่าอุ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำ อยากให้ดูแบบ storyboard มาก แต่ว่าน่าจะ detail เกินนะคะ คือหนูทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่แบบพอจะถ่าย MV เขาจะมี PDF มาให้ว่าถ่ายอะไรบ้างนี่นั่นคือหนูทำแบบเขาเลยนะคะ breakdown ใช่ค่ะ breakdown ถูกต้อง อันนี้จะเป็นจริงๆจะเป็นหน้าเนื้อเพลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องขวัญวาเลนไทน์แล้วก็รุจช่วยแบบเรียบเรียงเนื้อเพลงให้มันสวย แล้วก็แปลเพลงด้วย 3 คนนี้แบบตึงแบบสายดนตรีอะแต่ว่าจริงๆจะมีเนื้อเพลงตรงนี้แต่ว่าซ่อนไว้นะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ ได้เอามา แต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นแบบเนื้อเพลงแบบที่ outing แล้วแหละนิดนึง แต่ว่ามันก็แค่นิดเดียวนะคะ บางท่อนทุกคนก็อาจจะยังไม่เห็นก็ได้ก็เลยไม่โชว์ ฮ่าฮ่ามีภาษาไทยเหรอ ใช่ เขาให้แปลเนื้อเพลงด้วย แล้วก็เรียบเรียง แล้วตอนที่แบบ outing ใช่ไหมคะ ต้องออกไป present ใช่ไหม แล้วก็ต้องร้องให้เขาฟังด้วย ลองท่อนฮุกให้ฟังด้วย ใช่ แต่ว่าแค่ท่อนฮุกนะ ท่อนฮุก อ้าว เนื้อเพลงขึ้นจอในคอนด้วยเหรอ แต่หนูแบบชอบทำงานกับกลุ่มนี้มาก รู้สึกว่าทุกคนแบบเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ใครทำหน้าที่อะไรบ้างบอกหน่อย ได้เลยค่ะ อุ้ยทุกคนอยากให้ดูนี้มาก เราคิดคอนเทนต์แบบ dance content TikTok version แล้วนะ อยากให้ดูคลิปมาก Create by น้องแพทแล้วก็ลูกศรนะคะ มีคลิปด้วยแต่เราไม่โชว์ให้มันเป็นจริงก่อน โอเค ในเรื่องของ Senbatsu Position นะคะ ก็คือทุกคนเป็นคนทำทุกคนเป็นคนเลือกนะคะ ส่วน blocking เนี่ย เหมือนตอน outing อ่ะต้องเขียน blocking ท่อนฮุก มีน้องแพทแล้วก็น้องลูกศรเป็นคนคิดนะคะ แล้วก็พวกท่าเต้นท่อนฮุกอ่ะ เหมือนตอนไป present outing อ่ะต้องเต้นด้วย แล้วก็ให้ร้องเพลงแบบที่แปลไทยไปพร้อมกัน ก็เลยต้องแกะสองคนนี้ต้องแกะท่อนฮุก ก็คือเหมือนสองคนนี้ได้ทำ blocking แล้วก็เป็นตำแหน่งแบบรับท่าอะไร feel feel แล้วก็เป็นคนคิดท่าเต้น TikTok นี่ ส่วนเรื่องของเนื้อเพลงนะคะ ก็จะเป็นน้องขวัญวาเลนไทน์แล้วก็น้องโรส คือทุกคนต้องลองสังเกตดูดีว่าแต่ละคนคือถูกต้องมากหน้าที่ต้องแปลมาละหนึ่งแล้วก็ต้องมาเรียบเรียงให้มันเข้าปากอีกหนึ่ง ในเรื่องของ PV แล้วก็ Key Visual แล้วก็ Costume 3 อย่างนี้คือเป็นนานาข้าวเจ้าแล้วก็ชีเน่นะคะ ส่วนในเรื่องของอีเวนต์ อีเวนต์แล้วก็คอนเทนต์ว่าจะต้องลงวันไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันเนี้ยหนูรู้สึกว่าเป็นส่วนที่ยากมาก จะมีพี่พาว เอล แล้วก็มิชา ส่วนของ merchandise จะเป็นน้องนีย่าแล้วก็น้องเกียวย่านะคะ ทุกคนได้ทำงานหมด ก็ทุกคนก็ทำออกมาได้ดีมากเลยรู้สึกรักกลุ่มนี้มาก รู้สึกว่าไม่ได้เสียใจเลยที่ไม่ได้เพลงนี้ หมายถึงว่าณตอนนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าสักวันแหละสักวัน หมายถึงว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้ทำงานร่วมกับกลุ่มนี้ ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้ รู้สึกว่าอยากทำงานร่วมกันอีก เรียกพี่พาวเหรอ จริงๆอ่ะ คือนึกว่าพี่พาวอายุเท่าหนูด้วย แต่ก็ติดเรียกพาวนะ แต่แบบพยายามให้มีคำว่าพี่อยู่ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยยังไงเขาก็แบบโตกว่าเราอะไรเงี้ยชีตัวแค่นี้จริง แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนพูดเป็นอะแบบว่าเป็นคน present เป็นพี่พาวจริงๆทุกคนนะช่วยหนูได้เยอะมากเลยช่วยแบบทุกคนนะช่วยกันได้เยอะมากทำไมทุกคนต้องถามข้อมูลหนูไม่บอกหรอกนะคะจนกว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แต่เธอเรียกจริงๆ ทุกคน ถ้าหนูอยู่กับรู้สึกว่าเราอยู่ด้วยกันทุกวันด้วยแหละกับจริงๆอะแต่เหมือนแบบเหมือนจำได้ว่าตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วนะว่าแบบเนี่ยเป็นคนเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ใช่ไหมแล้วมีเพื่อน02เยอะมากก็เลยขอเรียกจริงๆมั้งว่าเพื่อนก็เลยเรียกจริงๆมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ว่าบางอารมณ์ก็จะเรียกพี่จริงนะคะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ฝากไปถึงคนที่มาทีหลังดินแดนนี้ชีวิตที่ต้องนอนที่นี่ นับจากวันนี้บนนั้นยังมีที่ให้ความฝันที่ว่างยังคงมีอีกมากมายเราจงมองตรงนั้นบนเนินเขายามรุ่งเช้ามีแสงทอประกายงดงาม